ตัวท็อปฟังก์ชันเต็มเข้ามาใหม่นะคะกับ Toyota Vios 1.5 High ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 สีแดงสวยๆ คันแรกของร้านเลย ลูกค้าท่านไหนกำลังตามหานะคะ รถประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งรุ่นเลยกับ Toyota Vios แนะนำคันนี้เลยเป็นตัวท็อปนะคะ และที่สำคัญไมล์ใช้งานหลักหมื่นเท่านั้นนะ สภาพน้องป้ายแดงสวยๆเลย ยังไม่ผ่านการเก็บงานนะคะ รอการเก็บสภาพอยู่นะ รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วย รับรองได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ และที่สำคัญสีแดงหายากด้วย สนใจไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับนุชที่สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ รถประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งคันผ่อนสบายนะ วันนี้นุชมีมาให้ 1 คันสวยๆเลยนะคะ รถก่อนปรับสภาพนะกับ Toyota Vios 1.5 High ตัวท็อปฟังก์ชันเต็มนะและที่สำคัญคันนี้ไมล์ใช้งานเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นได้เป็นสีแดงสวยๆแบบนี้เลย เป็นคันแรกของร้านเลยนะสำหรับสีแดงนะคะ บอกเลยว่าสีแดงเนี่ยหายากมากๆ และไม่ค่อยมีใครขับ ซึ่งจะบอกว่าตัวจริงเนี่ยน้องสวยมากค่ะพี่ๆสีแดงนะการันตีโครงสร้างเลยนะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ รถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะ สภาพน้องป้ายแดงเลยคันนี้สำหรับใครที่กำลังสนใจอยู่หรือว่ามองหาอยู่นะคะ แนะนำเลยคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกนะคะ กับราคาที่ตั้งขายอยู่เพชรยนต์ 389,000 บาทนะคะ ไมล์ใช้งานคันนี้เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ จากกี่หมื่นเดี๋ยวเราไปดูในคลิปเต็มได้เลย ไปดูรายละเอียดในส่วนของรายละเอียดตัวด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะก่อนอื่นนะฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะพี่ๆขาอ่ะมาดูกันเลยนะคะในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถนะคะลูกค้าคันนี้ได้เป็นตัวท็อปแล้วนะฟังก์ชันเขาค่อนข้างมาเต็มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคันนี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์โคมไฟเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวหรือว่าชนมาแน่นอนสภาพสวยๆนะคะแล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าไฟ daytime มีมาให้หมดเลยกันชนด้านหน้าอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะไม่มีริ้วรอยนะคะสะเก็ดหินหรือว่ารอยถลอกเลยนะคะสวยๆสีแดงสดๆจากโรงงานเลยนะคะพี่คันนี้ยังไม่ผ่านการเก็บงานเลยนะย้ำกันอีกทีนะเพิ่งล้างน้ำเปล่ามานะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาดูโครงสร้างและรายละเอียดตัวรถเลยนะคะในคลิปนี้นะฝากกดติดตามด้วยและชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะมาดูกันต่อเลยในส่วนของรายละเอียดนะคะโป่งซุ้มล้อ สำหรับในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อคันนี้นะคะไม่มีการโดนเบียดหรือว่าโดนชนมาแน่นอนนะคะสภาพเดิมโรงงานทั้งหมดเลยสวยๆนะคะในส่วนของรายละเอียดตัวแม็ทคันนี้นะคะก็ได้เป็นแม็ทเดิมโรงงานเลยค่ะสภาพไม่มีช้ำเลยขอบ 16นะคะดอกยางปี 2024 นะคะจะบอกว่าดอกยางเนี่ยได้ยางปี 2024 ด้วยคุ้มแน่นอนค่ะพี่ๆคันนี้นะคะได้รถปี 2019 ยาง 24 นะ ฟังก์ชันออปชันมาเต็มด้วยนะคะ ดอกยางเนี่ยใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ กระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถสีแดง เป็นระบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกด้านหน้าตัวรถก็ได้เป็น part เดิมจาก Toyota เลยนะคะ สวยๆกริบๆแบบนี้นะคะ กระจกรอบคันก็ได้เป็น part เดิมเช่นเดียวกันค่ะพี่ๆ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มแน่นอนนะคะ ราคา 389,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 6,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะรับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะคะ 2.79 บาทเท่านั้น หรือว่าลูกค้าอยากผ่อนยาวๆ สบายๆนะคะ 84 งวดดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 4.79 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อน 6,600 บาทเท่านั้นนะ ฟรีดาวน์ถือว่าคุ้มมากเลยค่ะพี่ๆ ได้รถน้องป้ายแดงสวยๆ ไมล์ใช้งานน้อยมากๆเลยคันนี้นะคะอ่ะใครที่ติดตามอยู่นะ อยากทราบรายละเอียดตัวไมล์คันนี้ว่าเท่าไหร่นะคะ ฝากดูคลิปให้จบด้วยนะ มือเปิดนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วขออภัยทีค่ะได้เป็นสีโครเมียมนะสวยๆเลยนะคะ กระจกรอบคันเนี่ยได้เป็น part เดิมโรงงานทั้งหมดนะคะ สวยๆ และมาดูรายละเอียดภายในตัวรถกันบ้างคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยเท่ดูสปอร์ตมีครบหมดทุกอย่างเลยฟังก์ชันมาเต็ม ในราคาเพียงแค่ 389,000 บาทกับตัวท็อปคุ้มแน่นอนค่ะพี่ๆขาคันนี้นะคะ ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ได้เป็นสีดำแดงสวยๆ แบบนี้เลยตัวเบาะหนังนะคะ สภาพไม่มีช้ำไม่มีชำรุด สวยๆ กริบๆนะคะ หน้าจอทัชสกรีนระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มีมาให้สวยๆ แบบนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไมล์ใช้งานคันนี้แค่ 80,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ย้ำเลยว่า 80,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นรถมือเดียวด้วยสวยๆเลยนะคะ ภายในไม่มีช้ำเลยนะคะ พี่ๆค่ะคันนี้นะการันตีโครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ ทางเรามีการันตีหลังการขายให้ 30 วันเลยสำหรับใครใช้งานไปแล้วรถเกิดมีปัญหาหรือว่า เจอตรงไหนที่มันนะคะ ออกมาจากไม่เหมือนป้ายแดงอย่างเช่นพลิกคว่ำชนหนักมานะ ตรวจสอบเจอเรายินดีคืนเงินให้ลูกค้าเลยนะคะอ่ะมารับชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูค่ะ หัวน็อตอยู่สภาพเดิมโรงงานนะไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนฝาประตูมานะคะ อยู่สภาพสวยๆ แผงประตูดำสีดำแดงสวยๆ แบบนี้เลย ไม่มีช้ำไม่มีชำรุดนะลูกค้าพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ ย้ำเลยว่าสีแดงนะคะสีแดงสวยมากไม่เคยมีเข้ามาเลย วันนี้ได้เป็นคันแรกของร้านเลยนะ เปิดประเดิมคันแรกและราคา 389,000 บาท ให้สิทธิ์แค่หนึ่งท่านเท่านั้น จองก่อนได้ก่อนเลยนะในราคานี้เลย 389,000 จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มนะคะคันนี้อ่ะมารับชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้าง เสาบีหัวน็อตอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีประวัติชนมาแน่นอนนะ ตัวโครงสร้างหลักเดิมโรงงานแบบนี้ แผ่นเพจเดิมโรงงานนะคะ มีให้เห็นแบบนี้เลย วันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถ สามารถโอนเป็นชื่อลูกค้าได้เลยนะคะ สวยๆกริบๆนะคะ สีด้านข้างเรียบเนียนสีเดิมโรงงานสีแดงสดๆแบบนี้เลยนะ ไม่มีร่องรอยสะกิดหิน นี่เลยไม่มีร่องรอยรักยิ้มด้วยนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานนะคะ พี่ๆคันนี้การันตีมาให้เลยความสวยเดิมโรงงานแน่นอน ไมล์ใช้งาน 84,000 กิโลเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคุ้มกันแน่นอนพี่ๆ ผ่อน 6,600 บาทตลอดอายุสัญญาเลยฟรีดาวน์นะคะฟรีดาวน์ 6,600 บาทเท่านั้นเลยนะคะ สำหรับในส่วนของรายละเอียดเบาะด้านหลังคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำแดง สวยๆเลยไม่มีช้ำหนาตึงเป๊ะเลยนะ ไม่มีริ้วรอยการถลอกขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นสภาพค่อนข้างดีสวยหรูมากนะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูทั้ง4บานอย่างที่นุชแจ้งเลยว่าไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะสำหรับตัวน็อตนะคะ อยู่สภาพเดิมโรงงาน สวยๆนะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวแผงประตูทั้ง4บานเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีชำรุด ไม่มีถลอกนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ นี่สีแดงสดๆนะและไฟท้ายด้านหลังนะคะ ได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะกันชนด้านหลังอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะคะ ติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้ว และในส่วนของรายละเอียดเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ 2 จุดด้วย กล้องถอยหลังก็มีมาให้ด้วยนะคะคันนี้ค่อนข้างสวยเลยสีแดงสวยๆแบบนี้ ใครที่ชอบสีแดงนะคะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลย ได้ทั้งรถประหยัดน้ำมันและราคาที่คุ้มค่า ไมล์ใช้งาน 80,000 บอกได้เลยว่าซื้อไปเนี่ยใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะพี่ๆคุ้มแน่นอนนะคุ้มกันแน่นอนเลยนะ ใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ กระจกด้านหลังก็ได้เป็น part เดิมนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้นะคะ อยู่สภาพกริบๆเลยนะ สวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ รอบคันได้เป็น body เดิมโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดตัว ฝาท้ายกันนิดนึงนะคะ จะพารับชมในส่วนของรายละเอียดด้านหลังตัวรถ ห้องเก็บสัมภาระนะสำหรับสายที่ชอบออกต่างจังหวัดนะคะ เก็บข้าวของได้เยอะมากแค่ไหนเดี๋ยวนุชพาชมกันนะก่อนอื่นเดี๋ยวนุชจะพารับชมในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างก่อนนะคะ หัวน็อตอยู่สภาพเดิมเมคอาร์คต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ ด้านหลังตัวรถไม่มีการชนมาแน่นอนนะคะ การันตีมาให้เลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างๆกระเป๋าเดินทางได้จุกๆนะเดี๋ยวใครซื้อกับนุชนะ แถมถาดรองให้ด้วยด้านหลังนะแถมไปเลยนะ และในส่วนของรายละเอียดยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือคันนี้มีมาให้ครบเลยนะคะ ครบเลยค่ะพี่ๆด้านล่างเนี่ยไม่มีร่องรอยนะคะ น้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงาน ไม่มีประวัติแน่นอนค่ะ สวยๆ ไฟท้ายนะคะ ใส่กริ้งนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวเลยสีแดงสดๆ แบบนี้นะคะ สวยมากๆนะคะคันนี้ปี 2019 ไมล์ใช้งาน 84,000 โลไมล์เดิมแท้โรงงานนะคะอ่ะมารับชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายใน นี่เลยไม่มีช้ำค่ะ ตัวเบาะเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะยังไม่เก็บงานเลยจะบอกว่าคันนี้ไม่ต้องเก็บงานเยอะนะคะพี่ไม่ต้องเก็บงานเยอะเลยได้รถมาจากน้องป้ายแดงสวยๆแบบนี้นะคะ สภาพเนี่ยค่อนข้างใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะสำหรับตัวโครงสร้างซอกประตูเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานนะคะ ไม่มีประวัตินะคะโดนเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนะ ดูจากหัวน็อตได้เลยนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์นะแผงประตูด้านข้างอยู่สภาพสมบูรณ์ครบถ้วนแบบนี้นะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวแผงประตูด้านข้างคนขับนะคะ ที่เปิดปิดกระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะตัวซอกประตูเช่นเดียวกันนะคะ หัวน็อตอยู่สภาพเดิมโรงงานสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะไปรับชมในส่วนของรายละเอียดนะคะ ฟังก์ชันด้านในกันนิดนึงนะสำหรับคันนี้นะคะว่าตัวฟังก์ชันด้านในตัวรถเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวหนูพาชมเลย อ่ะ สตาร์ทเครื่องเลย คันนี้จะได้เป็นแบบกุญแจ push start ให้แล้วนะคะพี่ๆ นี่เลยนะคะ กุญแจ push start มาให้แล้วนะอ่ะมารับชมกัน ไมล์ใช้งานพี่ๆค่ะคันนี้นะคะ เพียงแค่ 84,118 กิโลเท่านั้น คันนี้ไมล์เดิมโรงงานนะคะ บอกแล้วว่าไมล์น้อยมาก และภายในตัวรถไม่มีช้ำเลยนะคะ ได้บอดี้โครงสร้างเดิมแบบนี้สวยๆ พวงมาลัย multifunction ไม่มีช้ำ ไม่มีชำรุดหรือว่าถลอก สวยๆเลยนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าการันตีมาให้แล้วความสวยของเขาและความคุ้มค่าหนึ่งเลยไมล์น้อยราคาถูกผ่อนสบายนะคะลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มแน่นอน หน้าจอ touch screen ค่ะ คันนี้กล้องถอยหลังมีมาให้แบบนี้ด้วย และเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้อีกนะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยของเขามาจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะแอร์แบ็ก2ใบนะคันนี้สภาพคือน้องป้ายแดงสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เป็นแบบขั้นบันไดสวยๆแบบนี้นะคะ ภายในบอกเลยว่าไม่มีช้ำแม้แต่นิดเดียวนะสวยมากอยากเชียร์มากเลยคันนี้และที่สำคัญได้สีหายากด้วย ที่บังแดดอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ไฟหน้ารถเปิดปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะคันนี้นี่นะคะ ที่บังแดดอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ สวยๆนะนี่นะคะ ภายในไม่มีช้ำเลยแม้แต่นิดเดียวนะราคาย้ำอีกทีค่ะ 389,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ไมล์ใช้งาน 80,000นะฟรีดาวน์ผ่อน 6,600 บาท ตลอดอายุสัญญาดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 บาทเท่านั้นนะสนใจอย่ารอช้าค่ะพี่บอกเลยว่ามีคันเดียวด้วยคันนี้นะคะ ให้สิทธิ์คนที่จองก่อนเท่านั้นเลยนะ ในคลิปนุชนุชให้ของแถมนะจะมีอะไรโทรมาหานุชได้เลย อยากได้ของแถมถ้ามันไม่ใหญ่จนเกินไป หรือว่าแพงจนเกินไปเดี๋ยวนุชจัดการให้นะคะโทรมาติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ ของแถมเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์นะอ่ะไปรับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องกันนิดนึงนะสำหรับคันนี้ว่าสภาพหน้าห้องเครื่องจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยดูโอ VVTi เดิมแท้อยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ หน้าห้องเครื่องนะบอกเลยว่าเดิมโรงงานทั้งหมดเลยรอยเมคอาร์คหัวน็อตต่างๆ สติกเกอร์ต่างๆ ยังมีมาให้เห็นแบบนี้เลย ฝากระโปรงนะคะ รอยกลมๆ รอยเหรียญกลมๆ หรือว่าเมคอาร์คต่างๆ สติกเกอร์อยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานแบบนี้นะคะนี่นะคะ สภาพค่อนข้างสวยเดิมเลยนะคานด้านหน้าตัวรถเนี่ยก็อยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ ลูกค้าไม่มีการชนมาแน่นอนนะคะ การันตีมาให้แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Toyota Vios 1.5 High ปี 2019 ราคา 389,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 บาทเท่านั้นเลยนะคะ เป็นรถมือ 2 ประวัติศูนย์นะ ตรวจสอบมาให้หมดแล้วนะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ ใครสนใจคันนี้ขอเพียงแค่หนึ่งท่านเท่านั้น โทรมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ ขอคนแรกและด่วนเลยนะ สนใจสอบถามรายละเอียดมาหาน้องนุชได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างช่วยทุกคันดันทุกเคสสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ Vios มือ2เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ